สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ วันนี้เรามีอะไรให้ดูนะผู้ชมเนาะสำหรับงวด วันที่ 16 เดือนกรกฎาคม 2563 นะผู้ชมเนาะ เป็นลายเซ็นสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะผู้ชมเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับท่านผู้ชม ที่แบ่งปันข้อมูลนะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่ทางแอดมินจะจับให้นะผู้ชม หากแอดมินจับ ถูกไม่ถูกยังไงก็จับตัวเองได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็คือตัดตัวเลขซื้อเองนะท่านผู้ชมเนาะ ทางแอดมินก็จะมองเห็นเป็นเลข5995นะท่านผู้ชมเนาะ หรือ5665นะท่านผู้ชม หรือ529นะท่านผู้ชมเนาะถ้าเป็น3ตัว ส่วนด้านนู้นนะครับท่านผู้ชมเนาะถัดมาก็จะเป็นเลข28นะครับท่านผู้ชม2882หรือ2002นะท่านผู้ชม มองต่างไปจากแอดมินหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับเข้ามาพูดคุยกันเนาะ นี่คือละข้อมูลล่าสุดนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปก่อนทางแอดมินเองก็ลง ข้อมูลผิดพลาดไปนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ตัวนี้ก็คือตัวล่าสุดนะท่านผู้ชมเนาะก็ทางแอดมินก็ต้องขออภัยนะครับที่ลงข้อมูลผิดพลาดนะท่านผู้ชม ก็อย่าดราม่านะท่านผู้ชมเนาะ ก็เห็นใจแอดมินด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินทำงานคนเดียวบางทีก็เบลอร์นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาตีตัวเลขกันดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ อย่าซีเรียสนะท่านผู้ชมเนาะ ผิดถูกก็ต้องอภัยให้กันนะท่านผู้ชม รักน้อยๆแต่ให้นานๆนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับช่องนี้ช่องคนหน้าตาดี ตัวเลขด้านซ้ายก็จะเป็นเลข529หรือ925นะท่านผู้ชมเนาะถ้าเป็น3ตัว หรือ256ก็ได้นะท่านผู้ชม ถ้าตัดเป็น2ตัวก็จะเป็น5995นะท่านผู้ชมเนาะ หรือ5225 2992นะท่านผู้ชม ฝั่งขวามือก็จะเป็นเลข2882หรือว่าเป็น2002นะท่านผู้ชมเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขในงวดนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เป็นลายเซ็นสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะท่านผู้ชมงวดล่าสุดนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าวันที่16กรกฎาคม2560 2563นะท่านผู้ชมเนาะทางแอดมินก็พูดผิดไป ก็จะได้ถือสานะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินก็บางทีก็พูดผิดพูดถูกนะท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย